ลาบปลา ลาบวัวก็ใส่ต้นหอมผักชี
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาช
วันนี้มาดูอะ
<laughs> ดูอะไรอะ
อะไรนะออร์แกนิก
เออผักออร์แกนิกของป๋าเย้ยค่ะ ทุกคน วันนี้บุกหลังบ้านของป๋าเย้ยนะเนี่ย
เออ
พอดีเราก็เนาะที่ที่หัวหน้าพากันจุ่มหัวกันอยู่นู่นนะ
อืม
ป๋าไม่ได้ไป เจ๊พึ่งก็เลยเอามาฝากป๋าถึงบ้านค่ะทุกคนค่ะ แล้วป๋าก็ชวนบุกหลังบ้านป๋าเย้ยอีกแล้ว
พอดีเลยครับลื่นครับปล่อยน้ำเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยทุกคนค่ะอู้เนี่ยผักป๋าเย้ยนะนี่
โอ้โห
นี่คือหลังบ้านของป๋าเย้ยทุกคน
โอ้
นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ perfect สุด เนี่ย คนแก่คนขยันนี่นี่เนี่ย คนขยันนี่ คนขยันประจำทีมงานของเรา
เต็มเป็นบาทแล้วแกให้ปีใหม่เสร็จจบ
อ๋อพี่ไปเสร็จก่อนใช่ไหม
เอ้ย
เฮีย โอ้สวนผักออร์แกนิกของป๋าเย้ย
ว่าเด้อ เดี๋ยวขาดแหละ
หนูแหละโทรมาบอกว่าให้ป๋าไปเบิกตังค์ด้วยเนอะว่างี้
เอ๊ะ กูอยู่
เออ นี่
ถอนเป็นปะ
ให้ป๋าถอนให้สิ
โอ้ย
ตึงตึงตึง
รู้จักถอนเองป่ะ
ตึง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 
ตัวเขาปลูกทีนะนี่ต้นมันไม่สวยเลย ตรง
เหมือนไม่ถูกเนาะก็เลยปลูกทีเปล่า
ไม่ใช่มันไม่ขึ้น จังหวะนั้นมันไม่ขึ้นเท่าไหร่นานไง
<laughs> อ๋อ ก็เลยใส่ใส่มัน
แรดแค่
อ๋อ พอดีรอบนี้มันขึ้นเยอะเนี่ย
ดูนี่ขึ้นทุกเม็ดเลยครับ
มันก็หนาตึบเลย
มันอยู่กับไอ้นี่ไงเออ
อ๋อ นี่ป๋าเพิ่งรดน้ำเสร็จ
ปล่อยน้ำเมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอ โอ้
เพราะว่าเขาเก็บก่อนปล่อย
อือหือเขาบอกนะพี่จอย พี่จอยป่ะ เอาผักตาเย้ยมากินด้วยเด้อเขาป่ะ ก็เลยว่า โอ๊ยนอกเจ้ากระได
โอ้โหดูแถวเดียวครับ
<laughs> มีการฝากฝากหนังวัว หนังวัวมาให้ป่าเย้ยด้วยนะทุกคนเอ้ย
แพะสามสี่ปีสภาแล้ว
ฝาก
กระโดดไอ้พวกแขกก็เนาะมาอยู่ทุกกว่าจะกลับ
ไหน
ไม่เช้าเลยอยู่นั่นแหละ
สภาเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วทีนี้มันทั้งตะจุงทั้งไข่เราก็แยกหมดอะ
เอาตาตุงทำอะไร
ตะจุง
อ๋อตาจุง
เขาจะไปจัวเขา
อ๋อ สภากาแฟ สภากาแฟ
เออเขาไปวังที่โมน
นี
อัน่นี้เอ่อ
อะไรคะ
กระดูกหมูไหมครับ
เอ๊ะต้มกระดูกหมูเหรอคะ อี
ต้มปลาก็ถูกกันเลย
ใช่ เนี่ย
เขาเรียกอะไรนะ
ถ้าอืม ไอ้นี่น่ะ
ตันเออ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วอะไรประมาณนี้น่ะ
เออพวก
ใช่อือไม่ต้องเอาของยายเยอะด้วยตา
โอ้
เอาไว้ให้ยายอืม
เยอะนัวเยอะแยะเลย หลายหนานนะช่วงนี้กำลัง
อ่ะ ใช่ ทุกคนนี่น่ะดูว่ะ
กินหนามันจะ
เนี่ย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 ดูสวนผักของปลาเย้ยเด้อนี่
เท่าไหร่
นี่ นี่เห็นไหมยาวไปถึงนู่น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 ดูว่ะมะนาวก็โดกโดกทุกคนจ้า เนี่ยความสุขของป๋าเย้ยนี่น่ะเห็นไหม อยู่อยู่ที่ทำงานก็สร้างรอยยิ้มให้เรานะอยู่ที่อยู่ที่บ้านก็ดูว่า หาของให้ให้คุณยายทำคุณยายปลูกแล้วคุณตารดน้ำ อ๋อใช่ถูกต้องเจ๊พึ่งถูกต้องพูดถูกต้อง โอ้โห ไอ้คณะฮ่องเต้คณะฮ่องเต้ไม่มี
อยู่นู้นอยู่ฝั่งนู้นเก็บได้เดี๋ยวไป
อ๋ออร่อยมากเลยวันนั้นหนูไปแล้วหนูไปผัด
กรอบเลย
หนูไปผัดน้ำมันหอยแล้วหนูก็
ปวดเลย
กินเลย
ขึ้นมา
ใช่
แอบ เบื่อมันอย่างเดียวเลยผักเนี้ย
ปลาเยอะเกินไปแล้ว
มามันอมดินโอ้ยสองแถวครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะเกิน
โอ้โห
ป้าจิโทอีพออีแม่เอ้ยเนี่ยค่ะแล้วก็เก็บเก็บเก็บให้ลูกให้เต้าอีกแล้วก็ถือให้ลูกให้เต้าอีกค่ะทุกคนอือนี่แหละป๋าเย้ย นี่แหละ เพราะ
โอ้ยปลูกเองที่ไหนหือทำยังไง
เพราะที่เรา เพราะที่เราอัธยาศัยดีไงเราเลยไม่ทิ้งป๋าเย้ยไงเรามีอะไรเราก็จะต้องเอาแบ่งมาให้ป๋าเย้ยกิน นี่ตาบอกว่าให้ถือถุงมาด้วย หนูก็ถือถุงมาแหละ
ไหนเอาเก็บผักชีหน่อยเฮ้ยต้นหอม
โอ้เยอะแยะเลยทุกคนเนี่ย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 นี่
สลัดได้ด้วยนะ
ดูอ่ะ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 เนี่ยไอ้สีม่วงม่วงดูไอ้สีม่วงม่วงเนี่ยทุกคนป๊าด เนี่ย ออร์แกนิกของป๋าเย้ยจ้า ดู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  เนี่ยอลังชังขนาดนี้เลยจ้า นู่น ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเราเดินต่ออีกในเมื่อเรามาแล้วเนาะ หัวหน้าก็อยู่บ้านจ้า น้องน้องชายน้องชายหัวหน้ามาก็ก็ให้เขาอยู่สนุกสนานกันอยู่นู่นแหละเดี๋ยวจะเพิ่งจะมายืนตรงร่มแล้วก็จะถ่าย โอ้ทุกคนดูสิ แชเด็ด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 แชแชเด็ดเนี่ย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  โอ้โห นี่คือสวนผักของป๋าเย้ยเรานะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกเต็มอาณาจักรของป๋าเย้ยเลย เนี่ย สระเนี่ย ที่เวลาป๋าเย้ยตอนที่ไปไปไร่กิ่งทองเนอะ ไปแซะเอาไอ้ แซะเอาไอ้นั่นเขามาน่ะ ปลวกน่ะทุกคนเนี่ยเอามาทิ้งลงให้ปลาแกกินอยู่ในนี้น่ะทุกคนดู ความสุขของป๋าเย้ยน่ะที่เราแบบ เราไม่รู้นะนี่นี่คือเบื้องหลังของของป๋าเย้ยเรานะทุกคนค่ะ โอ้ย โอ้ยสวยมาก สวยสวยสวย ป้าหนูถอนอันหนึ่งแล้วเด้อ
เอาเลยถอนเลยยากันนะเอาเลยเลยเยอะแยะ
นี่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  ถอนอันนี้แหละก่อนเพื่อนแล้ว พอเห็นมันขาวๆอู้
อะไรยัง
เนี่ย
ไปไหนเหม็น
เนี่ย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  เนี่ย
มาเบิ้งบ้วง
อ้า
ห้องกันมา
ย
มันห้องเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะหนูทำไมเลิกเรียนแล้ว
โอ้ยลืมยามบวง
อ๋อ
ตายแล้วยิ่งมันร้องเพลงไงนั่นน่ะ
ลืมย่ามบวง อะไรอ่ะ
หนูมันถูกบวงแล้วมันร้องเพลง
อ๋อเหรอร้องเพลงว่าไง
ใจจะขาดเลย
โอ้ <laughs> ป๋าย้อยบอกว่าหนูถูกบ่วงแล้วร้องเพลงว่าใจจะขาดแล้วเอ่ยป้า เดี๋ยว
อ้าวเจ้าของมันบ่มาเบิ่งเนาะ
อ่ะอ่ะ เนี่ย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 
อุ้
อ่ะ
ยอีหยัง
เอาเอาเอาของไปเยอะอีกแค่กอเดียวพอไม่เอาเยอะดอก
เอาใส่ถุงเอา
นี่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 
นะครับ
เดี๋ยว
เอาไปเกลือนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อู้หนูไม่อันหนู
วัวจ้าอ้าวอ้าวนั่นเพื่อนรถผมหมดครับ เรียน
นี่ของฝากจ้าทุกคน
เฮ้ยออกกินนี่
เนี่ย เหมือนเรามาตลาดเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้ ยายได้ต้นหอมอีกจ้าป้านี่หนูได้สองต้น
ฮะเก็บไอ้ไอ้ไอ้ใบ
สองต้นพอพอแล้วเอาไว้ให้ยายขาย
ใบยิกยิกไม่เอาเหรอ
เอาแหละเนื้อเนื้อไอเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยางละต้น
ไม่ มันกินได้
ว่าใบมันบ่คือกันเด้
เอาหนูนึกว่าแต่มันกระเด้งไง
ไม่มันก็ยังไม่โต
เดี๋ยว เอาเอาเอาอีกแค่ต้นเดียวพอต้องเอาเยอะไว้ยายขาย เนี่ยดูว่ะต้นหอมผักชีอู้ทุกคนเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ ขอบคุณที่ที่เก็บผักให้
ไอ้ใบ
หีใบสะเงะอ่ะหี
ไปไอ้
เนี่ย
ไรชิงทองเราไปเห็นไหนโดมเขาก็อยากได้
อยากได้เหมือนโดมเขาใช่ไหม
เออแต่บ่กล้าว่า แค่โดมหลังหนึ่งมันเป็นล้านเลย
แพง <laughs> ไม่แต่ถ้าเราทำโดมแบบนั้นได้มันก็
โอ้ยสุดยอดแล้วครับ
ป๊า ป๊าเห็นต้นคะน้าแกยัง
เห็นแล้ว
ใช่เปล่าอู้เขาเรียกว่าคะน้า
อืม ไอเราก็เห็นอ๋อ
คะน้าอะไรนะไฮโปร
อืม
ไฮโปร อะไรอะไรสักอย่าง
ไอไรโปรโคนิก
เอออะไรสักอย่างนั่นแหละ
พวกนี้มันมีของมันอยู่
ใช่
โอ้ระบบน้ำระบบไฟเขา
ใช่
ไปล้างเองนะครับ
จ้ะสีม่วงอันเดียวนะป๋าป๋าเอาสีม่วงให้หนูอันเดียวพอเด้อ
อันนี้ก็น้ำไม่หยุดในนะว่าเอา อะไร
สีม่วง
เอาไปกินกินเลย
นั่นแหละเอาเอาแค่ต้นเดียวเอาแค่ต้นเดียวไว้ยายขาย
เล่นเล่น วู้ขายยังไงเยอะ
ต้นเดียวพอเด้อ
ขายมันก็ปลูกไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยขายไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยขายไปเรื่อยแบบนี้
อ่ะ เอาเดี๋ยว
อืม
อ่ะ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 
เราไม่ใช่ว่า
อืมแต่
ปลูกทีเดียวหยุดที่ไหน
เออหนอ
แหมเขาเห็นเห็นโอ้โหร้อง
ร้องอู้เลยใช่ไหม
อืม
ปลาอย่าเยอะเก็บไว้ให้ยายขาย
ว่าไอ้ต้นพวกนี้มันกรอบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โดนขนาดแดดจนเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วโดนนี่ใบไอ้นี่
พอแล้ว พอแล้วเนอะพอแล้วเนอะยัดไปพอแล้ว
โดนปุ๊บ
อืม โอ้ยทุกคนจ๋า มีความสุขกับปลาเย้ยมากๆเลยนะนี่น่ะ อ่ารอบนี้ที่จะเพิ่งมาน่าจะเป็นรอบที่สี่นะเนี่ยที่มาน่ะแล้วก็จะได้ของติดไม้ติดมือ
นี่จะขึ้นได้นี่ไล่ไล่กัน
ดูอ่ะเห็นไหมแกปลูกไล่กันไล่กันไล่กันมาเลยโอ้ เนี่ยไอ้ผักขมอ่ะก็ขายได้ได้ป่า
ไหน
ผักขมอ่ะ ปตี
ผมไม่ใช่อ่ะ
ปตีเดิมปตี
โอ้โห
เอา
มันมีพันอยู่แต่มันไม่มีไง
ไม่ป๋าถอนถอนแล้วก็ล้างแล้วก็ใส่ถุง่
ใช ถูกต้อง
อ่าใช่เพราะว่าหนูเคยเห็นโคกระเหยก็ทำงั้นแหละ
เนี่ย ไม่ได้เก็บหลายวันแล้วนี่เก็บ นี่ขายดีนะนี่
อะ กระท่อมป๋าพังไปแล้วนุ่น
ไม่ใช่วะนะอันนั้น
ป๋านู่นเดินไปนู่นไปเอาผักนู่นนู่น
นะ
ผักไอเอียงก็
เดี๋ยวทางนี้ทางนู้นมัน
ฮะ โอ้
ว่าไอ
ฮะ
เอารถไถมากองไม้อยู่เนี่ยดันใบไม้ผลละเอียงอย่างนู้นเลย
โอ้ โหโหโห
ดันไม้เข้าไปอ่ะ
เป็นเหตุ นั่นแหละรถไถเป็นเหตุสังเกตได้
เลยไปชนไอ้ไอ้เสาน่ะซะไอ้
เออ
เจ้าของกระถางไม้มันเป็นอย่างเงี้ยรถไถมันบ่เบิง
เออ เอารถไถไม่เปิดตาใช่ป่ะ ไม่ใช่คนไถนะ เฮ้ย
เลยโอ๊ย
ความสุขมากๆเลยจ้ะ
เฮ้ยไว้ไงครับท่าน
ว้าย ว้าย คนน้อยนี่หวะ คนน้อยนี่หวะ นี่ โอ้ย โอ้ดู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 ทุกคนนี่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 อันนี้อันนี้เขาเรียกยี่หร่าใช่ไหมตา ฮะ
สารแน่
อ๋อสาระแหน่โอ้ยี่หร่าน้อยอยู่ทางนู้นใช่ใช่ใช่อยู่ทางนู้นนู่นนู่นนู่นมีอยู่ทางนู้นเลย อันนี้สาระแหน่ค่ะ อันนี้ผักหนอก เนี่ยทุกคน ดูที่มันออกยอดน่ะถอดยอดน่ะ โอ้เขาขแม่กี่ท่านลวกนอกเนอะนี่ผักนอกผักนอกอือติวดา นี่มันเรียกโปรเนาะนี่มันเรียกโปรนี่ โอ้ เรียกโปรจะง่ายนะเนอะ ผัดกระเพราเนื้อจะมาเรียกโปรก็คือกระเพรา ผัดกระเพรา แล้วก็เอากระเพราไปผัดเนื้อ แซ่บ นี่
แต่ผมว่ามีเสาอ่ะ
โอ้ โอ้แซ่บเบิดสุยางเลยตอนนี้ เห็นปลาเย้ยเห็ดแล้วมีความสุขมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เอา อันนี้หลังบ้านอีกชุดหนึ่งดูว่ะ พุ่นนะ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  สาระแหน่เพิ่นเต็มเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นปลูกเป็นแถวแล้วเพิ่นก็ตัดเด้ เนี่ย
ปลูกเล่นๆไป
ขอบคุณนะคะคนเก๋
ปลูกเล่นๆไป
เฮ้ย โอ้ นี่นี่
เนี่ยที่เอามาเนี่ย
ไหนไหน
แตกยอดเลย
อันนั้นอ๋อ
ผักไม่
ผักเม็กผักเม็กที่เอามาจากไร่กิ่งทองนะทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหม
ใช่ เอาแล้วก็
นี่
ได้แล้วตายเยอะเหมือนกัน
ได้สองต้น สามต้น
ประมาณนั้น
เออประมาณไหนก็โอเคอยู่
เอา ใครกินอะไรว่าคุณเลิศไหม
คุณเลิศกินคุณเลิศนะ
คุณเลิศกับเนื้อวัวถูกกันปั๊บ
นี่หูอันนี้อันนี้เพาะเพาะพันธุ์นะคะเพาะผักเพาะเพาะต้นเอาไว้แล้วเนี่ย
เบี้ยเบี้ยเบี้ย
เนี่ยเฮ้ย
นั่นแหละเบี้ยสลัดเบี้ยอะไร
นี่นี่นี่ ดูว่า โอ้
เอาเอาผักนองไหม
ไหนอะ
เนี่ย
เอาก็ได้ มันเตยมันเตยพอ
เอาวะ
บักนาวกระไรได้พี่น้อง
เอาบ่ ปักดาวก็เก็บเอาเด้อ
พอแล้วป๋าพอแล้วพอแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะ
กันเลย
โอ้
คุณเลิศครับ
อันนี้ อันนี้ยังก็กุ้ยช่าย
คุณข้าว
นี่กุ้ยช่ายทุกคนนี่ไปเยอะ
ใช่ก็มี
นู่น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 ปุ่น
กำลัง
โอ้
นู่นมันเป็นดงดิบอย่างนั้นแหละกำลังจะเอาออก
โอ้ มันเป็นบงดิมอันนี้อันนี้อะไรนะ
ออกยังไม่เบิด
อันนี้อ่าขิงขิงน้อยเด้อค่ะนี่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 ขิงน้อย น้ำบาน
เห็นน้อยกินกับป้าน้อย
แมนนี่เราพามาเที่ยวชม บรรยากาศหลังบ้านป๋าเย้ยความสุขที่สร้างได้ด้วยมือเรา
เอายางมะนาวเก็บยัง
อย่างเลยโอเคค่ะอ่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอำลาไปกับสวนหลังบ้านของป๋าเย้ยค่ะสวัสดีค่ะ